เดินตามรอยพ่อ มิค บรมวุฒิ เป็นผู้กองตามรอยพ่อไม่ใช้เส้นสาย หลายคนอาจรู้จักเขาในฐานะนักแสดงแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นทหารบก สำหรับร้อยเอกบรมวุฒิหิรัญยฐิติ หรือผู้กองมิคนั่นเองค่ะ เราจะคุ้นกับผลงานการแสดงละครของมิค เขามีผลงานละครมาให้ติดตามกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว ถ้าให้นับนี่คงนับไม่ถ้วน ไม่ใช่เพียงแค่ผลงานละครนะคะ เขายังมีผลงานภาพยนตร์พิธีกร และทางด้านอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ และภรรยาของเขาก็คือเบนซ์พรชิตาณสงขลา เธอก็เป็นนักแสดงสาวที่อยู่ในวงการมานาน ทำให้หลายคนรู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างไร เพราะทั้งคู่เป็นดาราขวัญใจของแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเลย ส่วนใหญ่แล้วหลายคนนั้นไม่รู้จริงๆว่ามิคเป็นถึงผู้กอง เพราะเราจะไม่ค่อยเห็นเขาโพสต์ใส่ชุดเครื่องแบบสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่างานนี้ลูกชายจะเดินรอยตามพ่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ การที่มิคได้มาเป็นร้อยเอกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะต้องผ่านความอดทนและทดสอบความสามารถเยอะแยะมากมาย อีกทั้งการที่เขาประสบความสำเร็จในตอนนี้ เขาว่าอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ ไปถึงคนที่เป็นภรรยาได้ภูมิใจในตัวเขา ถือเป็นการพิสูจน์ความสามารถตัวเองอีกอย่างหนึ่ง ที่สามารถทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่และสมบูรณ์แบบ คนเป็นลูกโตมาคงดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อมิคอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ